ย่ามีเคสจะมาเล่าให้ฟังนะในระหว่างที่รอเนาะ เออคนละเครื่องเออเอารางวัลที่หนึ่งใช่ไหมพี่ ย่ามีเคสจะเล่าให้ฟังก่อนที่ย่านะคะ จะเริ่มไลฟ์สดเนาะ คุณคิดว่าอันนี้ย่าถามความเห็นนะย่าถามความเห็นของทุกคนนะ ถามความเห็นนะคะ เวลาย่าอนุญาตให้คุณโทรหาย่าคุณคิดว่า คุณควรเอาเบอร์ย่าไปให้คนอื่นไหม ถ้าย่ายังไม่อนุญาตงงที่พูดไหม งงที่พูดไหมคะ เวลาที่ย่าอนุญาตให้คุณโทรมาเพราะบางทีย่าติดธุระอะไรอยู่ก็แล้วแต่ไม่สะดวกพิมพ์นะคะ คุณควรเอาเบอร์ย่าไปให้คนอื่นเพื่อให้คนอื่นโทรมาด่าย่าหรือว่าโทรมาหาย่าไหมถ้ายังไม่ได้รับอนุญาต ฟังให้ดีนะเจ๊คนนั้นอะ วันนี้ถ้าคุณเข้ามาฟังในไลฟ์สดตั้งใจจะมาพูดเรื่องนี้กับคุณโดยตรงนะคะ แล้วคุณกรุณาอ่านคอมเมนต์ด้วยนะว่าคนอื่นเขารู้สึกยังไง ว่าสิ่งที่คุณทำมันสมควรทำหรือเปล่านะคะ แล้วย่าก็ไม่รับเคสคุณแล้วนะกรุณาเลิกทักเลิกมายุ่ง ไปไกลๆก่อนที่ของจะขึ้นเนาะ ไม่เคยฟิลขาดแบบนี้มานานแล้วนะคะบอกไว้ให้ ในรอบสิบเอ็ดปีปีนี้เป็นปีที่สิบเอ็ดที่ทำมานะคะ ไม่เคยฟิลขาดมากเท่าเมื่อวานมาก่อนสวัสดีค่ะคุณยาตอนนี้เป็นไงบ้างปังปุริเย่ไปเลย อุ้ยคุณนัตติยาสวัสดีค่ะคุณทัศคุณธนาเข้ามาแล้วหรอเมื่อกี้ไม่เห็นเออสวัสดีค่ะ เรื่องมีอยู่ว่า ผู้หญิงคนนี้ นะคะสามีอ่ะเลิกลานะคะไปมีเมียน้อยนะคะสามีเลิกลาไปมีเมียน้อยเนาะ แล้วเขาก็ จะบูชาเครื่องรางแหละ ตอนแรกเขาคิดเหมือนคนอื่นๆเลยว่าผัวเขาเนี่ยโดนของมาเนาะย่าเลยบอกว่า ผัวเขาไม่ได้โดนของนะแล้วย่าก็ทักเขาเสร็จแล้วแล้วก็บอกว่ามันเป็นที่ตัวคุณ ซึ่งแน่ใจเมื่อวานเลยค่ะว่าตัวเขาหนึ่งแสนหนึ่งล้านหนึ่งร้อยล้านเปอร์เซ็นต์มาจากตัวเขาล้วนๆ เพราะอะไรรู้ไหมคะ ผ่านหลังจากนั้นไปอีกหลายเดือนนะเขาทักมาเมื่อวานนี้แล้วบอกว่าเขาอะอยากได้เครื่องรางนะเพราะว่าสามีเขาวันนอกใจเขาตัดสินใจนู่นนี่นั่นตอนนี้สามีเริ่มห่างแล้วไม่สนใจเขาแล้วไม่เอาเขาแล้วนะเหมือนว่าคือแบบไม่ค่อยทักมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยสวัสดีค่ะคุณแจ็คสวัสดีค่ะคุณแก้มเนาะสามีเริ่มไม่ทักมาแล้วไม่ใส่ใจเขาแล้วประมาณแบบนี้เนาะก็เลยอยากได้เครื่องรางไปช่วย ย่าเป็นคนที่ไม่ชอบตอบคำถามใครซ้ำซากถ้าแนะนำไปแล้วหนึ่งครั้งแล้วคุณกลับมาถามอีกย่าจะไม่แนะนำเพิ่มเพราะถือว่าครั้งแรกย่าแนะนำคุณไปแล้วนี่ครั้งที่สองก็คุยแถมก่อนหน้านั้นอ่ะเคยให้เขาโทรมาคุยด้วยนะครั้งหนึ่งเพราะเขาไม่เข้าใจพื้นฐานของการใช้เครื่องรางเนาะว่าเออทำไมแฟนถึงไม่ได้โดนของมันเป็นเพราะอะไรอะไรอย่างเงี้ยแล้วตอนนั้นย่าไม่ว่างย่าก็เลยให้เขาโทรคุยเนาะสวัสดีค่ะบี เสร็จปุ๊บ นางคุยโทรศัพท์กับย่าอยู่เนาะนางโทรมาสวัสดีค่ะคุณหน่อย นางคุยโทรศัพท์กับย่าอยู่นะแล้วผัวนางกลับมาบ้านมั้งหรืออะไรไม่รู้เหมือนประมาณว่าผัวห่างไปแล้วนะงงไหม งงไหมผัวห่างไปแล้วคือไปอยู่บ้านเมียน้อยแล้วแล้วเมื่อวานอยู่ดีผัวกลับมาที่บ้านนะคะผัวกลับมาที่บ้าน แล้วผัวก็เจอนางคุยโทรศัพท์กับย่าอยู่ เอออยู่ดีเขาบอกว่าแค่นี้ก่อนนะคะเออแล้วนางก็วางไป บอกว่าแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวโทรมาใหม่แล้วนางก็วางไปเสร็จนางก็เอานางก็อยู่ดีนะคะไม่ขออนุญาตย่าด้วยนะเอาเบอร์ย่าไปให้ผัวโทรมาด่าย่า เอาเบอร์ย่าไปให้ผัวโทรมาด่าย่า งงไหม สวัสดีค่ะคุณนิชาพรงงไหมคะ งงไหมที่พูดเนี่ยงงไหม ย่าจะบอกอะไรให้ฟังนะ ทำไมย่าถึงเป็นคนแบบนี้รู้ไหมทำไมย่าถึงรู้จัก นิสัยของทุกคนสวัสดีค่ะบูชาไปแล้วค่ะโอเคค่ะเดี๋ยวรอก่อนชื่อคุณทำหาใครสักคนนี่เช่าอะไรไปวันไหน ย่าบอกแล้วเนาะส่งวันไหนใช่ไหมเออ สวัสดีค่ะคุณนะ คือย่าไม่คือจริงๆเขาอาจจะไม่ได้รู้ว่าผัวจะโทรมาด่าหรือหาอะไรก็ไม่รู้แหละนะก็ไม่เข้าใจมันเหมือนกันนะคะสวัสดีค่ะคุณอุ้มเออ แต่ประเด็นมันไม่ได้อยู่ที่ผัวมันโทรมาด่าย่าประเด็นอยู่ที่มันมีสิทธิ์อะไรเอาเบอร์โทรศัพท์ย่าให้ผัวมัน คุณมีสิทธิ์อะไรเอาเบอร์ของย่าไปให้คนอื่น คุณได้รับอนุญาตจากย่าหรือยังก็ยัง ถูกไหมคุณยังไม่ได้รับอนุญาตจากย่าเลยแต่คุณเอาเบอร์ย่าไปให้ผัวคุณแล้วอยู่ดีนะก็โทรมาบอกว่าเอ่อคุณย่าคะเดี๋ยวสามีจะโทรมานะคะย่าถามว่าโทรมาทำไมเขาบอกว่าโทรมาเพื่อเล่าเอ่อโทรมาเช่าเครื่องรางคนน่ะนะถ้ามีความคิดนะเขาต้องรู้แหละว่าผัวโทรมาทำไมเป็นคุณคุณรู้ไหมผัวโทรมาทำไมก็มันมาคุยกับย่าอยู่แล้วผัวมันจะโทรหามันเป็นคุณคุณรู้ไหม สวัสดีค่ะคุณสุกัญญาเจอกันแล้วนะเมื่อวานทักมาสวัสดีค่ะคุณนิดาภาเขาต้องอธิบาย ในสิ่งที่ไม่ดีให้ผัวฟังแล้วมาถ่ายย่า <laughs> นางดีใจด้วยนะที่ผัวนางอ่ะมาขอเบอร์โทรศัพท์คือเหมือนประมาณว่าผัวหึงที่แบบว่ามันคุยโทรศัพท์กับคนอื่นแล้วมันก็เอาเบอร์ย่าไปให้ผัวมันเสร็จแล้วมันก็โทรมาบอกย่าว่าคุณย่าคะเดี๋ยวสามีจะโทรเอ่อสามีจะโทรหานะคะสามีจะเช่าเครื่องรางคนเราอ่ะถ้าฉลาดอ่ะเขาก็คงไม่คิดแบบนี้หรอกนะถ้าถ้าเขารู้อ่ะว่าอะไรควรไม่ควรเขาก็ไม่ควรให้เบอร์โทรศัพท์ไปเพราะหนึ่งคุณยังไม่ได้รับอนุญาตจากย่าเลยแล้วสองคือสามีคุณไม่ได้หึงคุณนะคะแต่เขาโทรมาบอกย่าด้วยน้ำเสียงดีใจนะคุณย่าคะเดี๋ยวสามีจะโทรมาหานะคะคือแบบว่าสามีเช่าเครื่องรางที่บอกว่าเขาคงไม่โทรมาเช่าเครื่องรางหรอกค่ะ แล้วนางก็อยู่ดีนางก็ตัดสายไปแล้วผัวนางก็โทรมาเว้ยผัวนางก็โทรมาเดี๋ยวเดี๋ยวขอไหว้แม่ก่อน อ่ะ ผัวนางก็โทรมาเว้ยอ่ะผัวนางมาขั้นตอนแรกรู้ว่าทำไมผัวนางมาตะคอกใส่ย่าเลยจ้ะ ย่าจะบอกพื้นฐานของตัวเองให้ฟังก่อนนะคะไม่ได้บอกว่าตัวเองดีเลิศประเสริฐเป็นแบบบรรลุโสดาบันแล้วเนาะที่จะได้แบบว่าอยู่ดี มึงเป็นใครไม่รู้มาด่ากูเงี้ยเข้าใจปะเข้าใจอารมณ์ปะคือย่าเป็นคนที่ไม่ยุ่งกับใครก่อนแล้วก็เป็นคนที่ฝึกตัวเองนะคะอยู่ในโหมดที่ ก็เรียกว่าดีในระดับหนึ่งแต่มันไม่ถึงกับว่ามากแล้วอยู่ดีถ้ามีคนมาด่าเราอย่างเงี้ย ย่าก็คือไม่ทนเนาะด่ามากูด่ากลับนะคะคุณตามช่องย่าอยู่แล้วคุณก็เห็นเวลาใครมาคอมเมนต์ไม่ดีย่าจะขึ้นคอมเมนต์แล้วพูดให้เขาฟังแบบมีเหตุมีผลเนาะแต่ผัวของผู้หญิงคนนี้ไม่มีเหตุไม่มีผลเลยนะมาถึงคุณรู้จักคนชื่อวิกกี้ไหม ใครวะเออ คือเขามาตะคอกคุณรู้จักคนชื่อนี้ไหมเออเรียกเขาบอกว่าใครอ่ะเออเราเราไม่รู้ไงเพราะวันหนึ่งเราไม่ได้คุยกับลูกค้าแค่คนเดียวถูกป่ะเราคุยกับลูกค้าหลายคนย่าก็เลยบอกว่า ใครแล้วเขาคือใครคนเนี้ยเขาคือใครอะไรประมาณแบบเนี้ยคนเนี้ยเขาคือใครอะไรเงี้ย เขาก็ตะคอกอีกคุณไม่รู้จักคนชื่อวิกกี้หรอคนชื่อวิกกี้ใครรู้ไหมย่าก็บอกว่าเขายังไม่รู้เขาเป็นใครอะไรอย่างเงี้ยแล้วย่าก็นึกขึ้นได้ก็เมื่อกี้ผู้หญิงคนนั้นบอกว่าแฟนจะโทรมาใช่ปะล่ะเออแล้วคนนี้ย่าก็เลยแบบอ่ะคุยเสร็จ